สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเรามีข่าวดีๆมานำเสนอค่ะ ซึ่งข้อมูลที่นำเสนอในครั้งนี้มาจากเว็บไซต์ pptvhd36.com ของขวัญปีใหม่ เตรียมเปิดลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รอบใหม่ 15 ล้านคน เพิ่มหลักเกณฑ์การคัดกรองดังนี้ โฆษกรัฐบาลประยุทธ์ได้เผยเตรียมเปิดลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในรอบใหม่ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ คาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคน โดยนายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ติดตามสถานการณ์ประจำวัน เพื่อควบคุมราคาสินค้า และสั่งการแก้ปัญหาอย่างใกล้ชิด มีนโยบายในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ โดยในส่วนของผู้ที่มีรายได้น้อย ได้สั่งการให้กระทรวงการคลัง ทบทวนโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึง โดยความคืบหน้าที่ประชุมคณะกรรมการประชารัฐ สวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานราก และสังคมมีมติเห็นชอบ ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชน แบบสมาร์ทการ์ด แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการใช้จ่าย โดยจะมีการเปิดลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในรอบใหม่ โดยมีการวางแผนตั้งจุดรับลงทะเบียน เนื่องจากกลุ่มผู้มีรายได้น้อย อาจไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน และเพื่อคัดกรองบุคคลที่สมควรได้รับสวัสดิการจากรัฐเพิ่มเติมอย่างแท้จริง ซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนในปัจจุบันจะต้องมาลงทะเบียนในรอบใหม่ในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้กระทรวงการคลังได้เตรียมจ้างนักศึกษาที่จบใหม่ประมาณ 10,000 คน เพื่อประจำจุดลงทะเบียน ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือผู้มาลงทะเบียน รวมทั้งการคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นต้น โดยคาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคน ซึ่งเป็นการเปิดการลงทะเบียนรับทั้งคนใหม่ และให้คนเก่าลงทะเบียนเพื่อทบทวนสิทธิ์ด้วย จากปัจจุบันที่มีผู้ถือบัตรสวัสดิการหรือบัตรคนจนอยู่ที่ประมาณ 13.6 ล้านคน ทั้งนี้ในส่วนของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการคัดกรองอย่างเช่น เพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือน โดยนำรายได้ของครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาท มาคำนวณในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ทรัพย์สินมาใช้พิจารณาอีกด้วย โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักเกณฑ์ การลงทะเบียนให้รอบคอบก่อนเสนอให้ครม.พิจารณา เพื่อเปิดลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง โดยรัฐบาลมีความตั้งใจ อยากให้เสร็จภายในปีนี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนอีกด้วย โดยนายกพยายามแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทุกกลุ่มมาอย่างโดยตลอดทั้งโครงการคนละครึ่ง และร้านอาหารธงฟ้าราคาประหยัดที่จะสามารถช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ในการซื้อของอุปโภค บริโภค ในราคาที่ถูกลง และยังได้วางแผนการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในรอบใหม่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนให้ทั่วถึง สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบรัดกุม และต้องชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าว